ดีเจ้า
ถ้ำ
ตอนนี้เรากำลังจะไปถ้ำลอดนะครับทุกคน
น้ำลอด
นี่คือไกด์ของเราเจ้า ไกด์ครับเจ้าไกด์ไกด์
ไกด์เจ้า
สวัสดีเจ้า
เข้าห้องน้ำไหมคะ เข้าห้องน้ำ
You want go to toilet, man,
ไม่ครับ No, I'm good.
first, because a long way? Yeah.
No, sorry. How far? How far away is it?
30 นาที
30 minutes.
30.
You should to go first
No.
if you want. <laughs> You're so crazy, man. 30 minutes. But oh, if we want to pee pee, we just
Yeah, man. In the forest.
fly, yeah, man. Wow, so beautiful. เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงทุกคน Let's go. And <laughs> you want to go to this way, right? Yeah, man.
Yeah, why not?
<laughs> I know, man.
Man.
<laughs>
So excited, bro.
So good. Actually, we should to take a photo. <laughs> It's okay. Oh fuck,
Look at that.
look at that. นั่นครับถ้ำทุกคน
ลูกนาง แอ่น
Oh, you see the bats? You see the bats?
เบิร์ด
Birds. นี่ครับทุกคนถ้ำลอดเจ้า
ระวังหัวนะคะ
Be careful your head, man.
นี่ค่ะปลาปลา
โอ้มันที่ so amazing. สวยมากครับทุกคน นั่นปลาทุกคนปลา
ปลาพวง
โอ้เยอะมาก นี่ครับทุกคนค้างคาวในถ้ำนะ นี่ก็เป็นไกด์ของเรา ตอนนี้ไกด์ของเราก็จุดไฟติดแล้วครับทุกคน จุดไฟติดแล้ว ดูวิธีจุดไฟ <laughs> ติดแล้วเจ้า
อีกแล้วค่ะ
ติดแล้ว เราต้องเข้าไปในนี้กันครับทุกคน มันเหมือนเกมเลยนะ <laughs> ตลกสวยมากครับ ไปต่อนะครับทุกคน โอ้โหในถ้ำดูอยู่นี่เลยนะครับทุกคน นี่นกยังมีชีวิตอยู่นะทุกคน ดูแบบเขาเรียกอะไร มิสวงนะ ดูแบบ mystery ลึกลับเข้าไปครับทุกคน นี่คือถ้ำในปายนะ แม่ฮ่องสอน เหมือนถ้ำมังกรนะทุกคนถ้ำมังกร มันที่ like a dragon. Dragon stay here. What is that, Sam? What is this?
Water just dropping on the rock.
Ah, stone.
แพนเค้กค่ะ
ไปเรื่อยๆครับทุกคน
แพนเค้ก
Pancake, yeah, stone pancake,
ตรงนี้ค้างคาวค่ะนี่
pancake stone. โอ้โหทุกคนดูครับ
ค้างคาว
ไกด์ของเราส่องขึ้นไปนะ นกทั้งนั้นนะทุกคน โอ้โห
แพนเค้ก
อันนี้คืออะไรเจ้า
หินน้ำไหลค่ะ
อ๋อหินน้ำไหลครับทุกคน
ค่ะ
นี่นะครับหินน้ำไหล
ถ้าหน้าฝนก็จะมีตำน้ำมันจะเต็มอยู่ในแอ่งเล็กๆเนี่ยค่ะน้ำมันจะหยดมาจากข้างบน
อ๋อได้เจ้า น้ำหยดมาจากนั้น
ค่ะ
ลงมานั่นคือน้ำที่ใสเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหทุกคน
มันเป็นน้ำหินปูนนะคะ
น้ำหินปูน
ถ้าฝนตกเยอะๆมันก็จะหยด
นี่น้ำ
ค่ะ
หินน้ำไหลส่องแสงระยิบระยับ ไปกันต่อครับทุกคน
Nature makes it beautiful.
Yeah, nature, just nature make.
But look at the floor.
Yeah,
This is
just nature can make
crazy.
ไฮไลท์ของถ้ำนี้ก็คือเสาต้นนี้นะคะ
highlight.
นี่ค่ะเสาหินค่ะ
โอ้โห เหมือนกับที่อยู่มังกรเลย
ค่ะเสาต้นนี้สูง 21 เมตรนะคะ
21 เมตรนะทุกคน
ค่ะ
21 เมตร 21 meters high.
Wow.
นี่เหมือนช้างค่ะตัวใหญ่ช้าง
Like a elephant.
หัวนะคะ
Popcorn man. Same same มันดิ Sam, be careful man. You really tall.
Yeah.
<laughs>
Oh, look, spider.
Oh, spider. Sam, spider.
I don't like spider.
Yeah, sure. โอ้ย dog มีหมาเข้ามาด้วยทุกคน เห็นไหม <laughs> มันมาจากไหนไม่รู้ทุกคน ไปเลยลูกไป น่ารักมาก
Ah, yeah.
เนี่ย
ฟันค่ะหินรากฟัน
อ๋อ
ค่ะ
เหมือนเราเหมือนฟันจริงด้วย
Ah.
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ย
<laughs> Dog, dog, dog come with us man. เหมือนเลยมุมที่เรายืนเมื่อกี้ตรงเนี้ยเหมือนหน้าของหนุมานเลย
ค่ะ
<laughs> จริงนะ อันนี้คือ ร้อนร้อนแล้วนะเนี่ย <laughs> ร้อนแล้ว แต่ว่าสวยมากทุกคนถ้ำนี้ ถ้ำน้ำลอด ว้าวอลังการมากครับทุกคน ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนะมันหลุดมาอีกโลกหนึ่งแล้วทุกคนเหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่งเลย อันนี้หินงอก
ค่ะนี่ค่ะ
นี่ครับหินงอก
นี่ค่ะย้อยลงมาจาก
อ๋อครับอ๋อข้างบนเนาะ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
โอ้ very high look มันดิ same
Mm. Yeah.
very high.
ปีหนึ่งนี่มันจะย้อยลงมา1
And you can see the water drop.
อ๋อ
มิลปีละมิล
อ๋อ one year drop 1 min
Can I take it one second and shoot?
Oh.
one year 1 min per year drop like just a little bit, yeah.
Mm.
โอ้ ถ้ำสูงมากนะ ผมไม่รู้เลยว่าถ้ำสูงขนาดนี้
ค่ะ
ถ้าไม่ส่องไฟ
21 เมตรค่ะความสูง
อ๋อ 21 meter high.
Wow.
Yeah, very high man. Same.
Man, it's so big.
Yeah, it's crazy. <laughs> Very high. Wow.
นี่ค่ะเราวนออกเราวนไปตรงเสาหินต้นเมื่อกี้ค่ะ
อันนี้เราวนออกกับ
เมื่อกี้เรา ค่ะ
เนี่ยครับ มันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมถ้ำเนี้ย
แต่แรกเลยค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยแต่
ค่ะ
อันนี้เราก็จะออกไปครับทางเดิม เพราะว่าเราอยู่ด้านหลัง
กบค่ะสองตัวหินกบ
หินกบครับทุกคนหินกบเจ้า หินกบ
นี่ค่ะขาวๆค่ะ
หินกบ Frog stone
Mm.
yeah
ย้อยมาจากนี่ค่ะข้างบน
ย้อนมาจากข้างบนนู่นนะอันนี้พี่เขาบอกว่าเป็นเสาค้ำไว้นะค้ำถ้ำนี้ไว้ เสาหลัก ว้าว <laughs>
หัวค่ะ
Mm-hmm.
Be careful, man.
Wow. What?
Ah, really cold. Wow. Oh, spider man. Yeah. เหมือนเสียงน้ำมันหยดหยดไหลๆนะครับตรงนี้
ค่ะนี่น้ำไหลค่ะ
อ๋อ
ที่เราล่องแพไม่ได้คือไม่มีสะพานไม่มีอะไร
อ๋อ อ๋อครับ
น้ำมาน้ำป่าพัด
แล้วถ้าสมมติเราล่องมันมืดแบบนี้เราใช้ไฟอะไรในการล่อง
ใช้ตะเกียงนี่แหละค่ะ
อ๋อครับแต่ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อครับ ก็วันนี้ยังล่องไม่ได้
เนี่ยช่วงนี้เขาก็เลยปิด
It's closed now, closed, yeah.
ค่ะเขาจะเปิดอีกทีหนึ่งก็เดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
อ๋อ
หน้าหนาวค่ะ ช่วงนี้ไปไม่ได้ค่ะ
สวยมากเจ้า ยินดีมากเจ้า
ค่ะ เออยินดีเจ้า
เฮ้ยินดี
พูดภาษาไทยเก่ง
<laughs> นี่เจ้า ทิปเจ้า
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดีเจ้า ยินดีเจ้า <laughs> ขอบคุณมากนะเจ้า เจ้าอธิบายดีมากครับ
เจ้า
<laughs> สวยมากถ้ำนี้สวยมากครับ
ค่ะ
ดูปลา
ถ้าหน้าหนาวมาใหม่นะคะจะได้ล่องแพ
อ๋อ ได้ได้เจ้าได้
เราจะเริ่มล่องแพเราจะได้ไปเที่ยวทั้ง
หลอดหลอด อ๋อ คือเราเข้าไปในถ้ำเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่เราจะได้เที่ยวทั้งหมด3ถ้ำ
อ่าครับ
ที่เรายังไม่ได้ไปอีก 2ถ้ำ
โอ้ สองถ้ำเรายังไม่ได้ไป
คือถ้ำตุ๊กตาจะมีภาพเขียนโบราณ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ถ้ำผีแมนก็จะมีโลงศพคนโบราณ
อ๋อถ้ำอ๋อคือล่องไปถึง
ใช่ใช่
ถ้ำผีแมนผมไปมาแล้วครับ สวยสวยมากใช่ผมขึ้นไปข้างบน
ไปมาเลยเหรอคะ โอ้อันนี้
ใช่ครับ อันนี้คือล่องน้ำผมยังไม่เคยไปล่องเลย
อ้าวถ้ำผีมันมีอีกถ้ำลอดก็มีถ้ำผีแมน
อ๋ออ๋ออ๋อครับแต่ชื่อมันเหมือนกันใช่ไหมอ่า
ใช่ ถ้ำน้ำลอดมันจะมีทั้งหมด3ห้อง
ครับ
ห้องที่เราไปคือถ้ำเสาหินที่สองที่เรายังไม่ได้ไปก็คือถ้ำตุ๊กตาก็จะมีหินตุ๊กตามีภาพเขียน
อ๋ออ๋ออันนั้นคือขลังเลย
ห้องที่สามนั่งแพลงไปพัน
We say cold season
ค่ะ
and open tea cave and we can like go by boat tea cave, yeah, and have history inside the cave.
So beautiful, yeah.
แต่ราคาถ้าเราไปทั้งหมดสามถ้ำเนี่ยสามคน600 บาท คนละ200
Three people 600 600ใช่ไหมเจ้า
ค่ะ
Three people 600 and we can go three cave.
ราคาเหมานะคะ ถ้าคนเดียวก็600สองคนก็ 600แต่ไม่เกินสามคนอย่างเงี้ยค่ะเป็นกรุ๊ป
ครับ ได้ครับได้ ได้ได้เจ้าได้เจ้าเดี๋ยวไว้มาอีกเจ้า
ค่ะมาอีกค่ะหน้าหนาว
อยากเรามันต้องมาล่องแหละ
ค่ะค่ะหน้าหนาวนะคะ
ใช่ครับ
มาใหม่ค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ครับขอมานะครับขอมานะครับขอจำครับขอมาครับครับโชคดีเจ้า
ค่ะโชคดีนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
อันนี้คือเดินเดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันก็ได้ครับได้ครับได้ได้ครับ
ค่ะเดินไปด้วยกันนะคะ
เสร็จแล้วทุกคน Really hot.
Yeah.
Really hot. จริงๆสามถ้ำนะทุกคนแต่ว่าช่วงนี้เขาปิดอยู่แต่ว่าสวยมากแค่ถ้ำเดียว <laughs> วันนี้ Vlog ถ้ำลอดก็จบแล้วครับทุก คน
Thank you so much.